โอเคค่ะ ค่ะ เราก็มาเข้าเนื้อหาจากที่เราดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ เนื้อหาวันนี้ก็เกี่ยวกับพลังงานแม่เหล็กเลยที่เรา วิทยาศาสตร์เราเรียนเกี่ยวกับ พลังงานแม่เหล็กใช่ไหมคะ เราก็เอาเนี่ยเรื่องนี้มาบูรณาการกับวิชาภาษาไทยนะคะ นั่นก็คือการฟัง การดู การพูดของเรา การตั้งคำถามนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาเข้าเนื้อหากันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะถามคำถามเด็กๆว่า จากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอไปปิดไมค์หน่อยค่ะ จากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอไปเมื่อกี้นะคะ คุณครูจะถามว่า 1แม่เหล็กมีแม่เหล็กที่นักเรียนได้ฟังในวิดีโอมีกี่ขั้วคะ 2ขั้ว มีขั้วไหนบ้าง มีขั้วเหนือและขั้ว ใต้นะคะ ขั้วเหนือใช้ตัวอะไรคะ ภาษาอังกฤษ ตัว N แล้วขั้วใต้ใช้ภาษาอังกฤษใช้ตัวอะไรคะ ตัว S นะคะ เก่งมากค่ะ คำถามข้อที่2เมื่อหันขั้วบวกปิดไมค์ค่ะ เมื่อหันขั้วบวกและขั้วลบชนกันจะเกิดอะไรขึ้น ผลักหรือดูด ผลักหรือดูดคะ จะดูดนะคะ ถ้าหันขั้วบวกกับขั้วลบมาชนกัน มันจะดูดกัน แต่ถ้าหันขั้วบวกกับขั้วบวกมาเจอกัน มันจะ ผลักกันนะคะ นี่เด็กๆต้องจำไว้นะคะ ต่อไป มาดูค่ะว่าแม่เหล็กคืออะไรนะคะ แม่เหล็กคือ วัตถุที่สามารถดึงดูดหรือผลักแม่เหล็กด้วยกันได้ สามารถนำมาทำอุปกรณ์ได้มากมายอย่างเช่น 1 เลยเข็มทิศ ส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ที่มีมอเตอร์นะคะ อันนี้คือแม่เหล็กหรือพลังงานแม่เหล็กที่เราใช้ได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เขาสามารถนำมาทำเป็นเข็มทิศนะคะ รูปร่างของแม่เหล็กก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ ที่คุณครูเอา คะ ครับ นั่นคือเข็มทิศครับ สามารถดูได้หลายที่ ไม่ใช่มิเตอร์น้ำค่ะ เป็นเข็มทิศลูก
หมายถึงเข็มทิศที่จะแบบ และไปทิศเหนือทิศใต้
ใช่ครับ ไม่ใช่มิเตอร์น้ำนะ ไม่ใช่มิเตอร์น้ำที่ติดอยู่ที่บ้านเรานะ อันนี้เข็มทิศนะคะ เข็มทิศที่เราจะสามารถดูว่าเราจะเดินทางไปทิศเหนือทิศใต้อะไรอย่างนี้นะคะ ในนี่ก็คือรูปแบบของแม่เหล็กนะคะ มีอันนี้เขาเรียกว่ารูปแบบ เกือกม้านะคะ ตัว U นะคะ เรียกอีกอย่างว่าเกือกม้านะคะ รูปทรงเกือกม้า อันนี้ก็เป็น แท่งๆนะคะ เขาจะถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะแยกให้ชัดเจนเลยว่าฝั่งไหนขั้วเหนือฝั่งไหนขั้วใต้นะคะ เห็นไหม สีแดงก็จะเป็นขั้วเหนือ สีน้ำเงินก็จะเป็น ขั้วใต้นะคะ ต่อไป สารแม่เหล็กคืออะไรนะคะ สารแม่เหล็กคือสารที่แม่เหล็กดูดและทำให้เป็นแม่เหล็กได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะ คือสารแม่เหล็กก็คือ ในสารของแม่เหล็กเนี่ยมันจะผสมอยู่ในตัวของเหล็ก มันสามารถ ดูด แม่เหล็กด้วยกันดูดสารแม่เหล็กด้วยกันที่ ตัวนั้นมีอย่างเงี้ยส่วนว่าครูมี2อันอย่างเงี้ยถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีสารแม่ ตัวใดตัวหนึ่งมีสารแม่เหล็ก อีกตัวไม่มีมันก็จะไม่ดูดกันนะคะ แต่ถ้าตัวมีทั้งสองตัวมีสารแม่เหล็กตัวเนี้ยอยู่ใน แม่เหล็กที่คุณครูถือเนี่ยสมมุติว่ามีแม่เหล็ก2ตัวนะคะที่คุณครูถือ ในมือ2อันแบบนี้ แต่ว่าข้างซ้ายคุณครูอ่ะแม่เหล็กตัวนั้นอ่ะไม่มีสารแม่เหล็กเลย แต่อีกตัวหนึ่งในข้างขวามี เวลาเอามาดูดกัน มันก็จะไม่ดูดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสารดึงดูดกัน แต่ว่าถ้าข้างมีทั้งสองข้าง พอเราเอามาชนกันมันก็จะดูดกันนะคะ นี่คือสารแม่เหล็ก ในตัวของแม่เหล็กนะคะ ต่อไป มาดูแม่เหล็ก ขั้วแม่เหล็กนะคะ ขั้วแม่เหล็กมีอยู่2ขั้วเหมือนที่เด็กๆบอกเลย นั่นก็คือขั้วที่1ก็คือขั้วเหนือ ภาษาอังกฤษเราจะใช้ตัว N นะคะ เป็นตัวย่อ และก็ขั้ว ที่2ไม่ใช่ขั้วที่2ขั้วใต้จะเป็นตัว S นะคะ2มันจะมีอยู่2ขั้วก็คือเหนือกับใต้เท่านั้นนะคะ หรือว่าเรียกอีกแบบก็คือบวกกับลบนะคะ ขั้วบวกขั้วลบนะคะ อันนี้ ใช้ภาษาอังกฤษใช้ตัว N แล้วก็ตัว S เป็นตัวย่อนะคะ ถ้าปล่อยให้แท่งแม่เหล็กหมุนเป็นอิสระ แท่งแม่เหล็กจะวางตัวในแนวเหนือ แนวใต้เสมอๆนะคะ คือขั้วเหนือจะวางในแนวขั้วโลกใต้ ส่วนขั้วใต้จะวางในแนวขั้วโลกเหนือนะคะ มันถ้าเวลา เราวางปุ๊บเข็มทิศมันก็จะสลับกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูป อันนี้เป็นเหล็กธรรมดา อันนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะคะ เป็นเหล็กธรรมดาที่ไม่มีสารแม่เหล็กนะคะ ส่วนอันนี้ก็มีสารแม่เหล็กนะ อ้าว มาดูสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กคืออะไรเด็กๆรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
สนามแม่เหล็กก็คือนี่เลย เห็น สมมุติว่ายาดมคุณครูนี่นะ ยาดมคุณครูเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กใช่ไหม แล้วก็ คำว่าสนามแม่เหล็กนั่นก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆในตัวในสิ่งที่เป็นรูปร่างของ ยาดมเนี่ย แต่ว่าคำว่าแม่เหล็ก แม่เหล็กมันก็จะอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้มันอาจจะอยู่หัวท้ายนะคะ แม่เหล็กที่ดึงดูดดีที่สุดก็จะอยู่หัวท้าย แต่ส่วนกลางๆเนี่ย ส่วนกลางๆ ถามว่าดึงดูดไหม ดึงดูด แต่อาจจะน้อยหน่อย แต่นะ ระหว่างรูปร่างเนี่ยค่ะ รูปร่างทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กนะคะ ในบริเวณแม่เหล็กทั้งหมดนะคะ บริเวณที่มีเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ย เรียกว่าสนามแม่เหล็ก ก็คือบริเวณที่อยู่ โดยรอบแท่งแม่เหล็กนะคะ เรียกว่าสนามแม่เหล็กโลก บริเวณขั้วโลกเหนือจะเป็นขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็ก และบริเวณขั้วโลกใต้จะเป็น ขั้วเหนือของแท่งแม่เหล็ก เนี่ยแท่งแม่เหล็ก สมมุติ ตรงกลางในสุดเนี่ยของ ยาดมเนี่ยมันเป็นแท่งแม่เหล็ก รอบๆของมันเนี่ยเขาเรียกว่า สนามแม่เหล็กนะคะ มันก็จะมีแรงดึงดูดน้อยลงกว่า นิดนึงนะคะ นี่มาดูต่อไปมาดูแรงดึงดูดของแม่เหล็กนะคะ แรงดึงดูดของแม่เหล็กเนี่ย คือแรงดึงดูดของ จะมากที่สุดบริเวณขั้วทั้งสอง นั่นก็คือดูตัวอย่างตัวนี้นะคะ จะอยู่บริเวณที่ ตรงหัวนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยจะมีแรงดึงดูดมากที่สุดนะคะ ดูรูปตามที่เมาส์คุณครูนะคะ ทั้งสองข้างเลย ตรงนี้จะมีแรงดึงดูดที่สูงมากนะคะ ส่วนมาตรงกลางๆก็จะมีแรงดึงดูดอยู่ แต่ว่าไม่มากเท่าตรงส่วนหัวตรงนี้นะคะ ส่วนตรงส่วนขั้วของแม่เหล็กตรงนี้นะคะ ก็จะมีเยอะกว่า ส่วนรอบๆก็มีแต่ว่ามีน้อยนะคะ ถ้าขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกัน หันเข้าหากันนะคะ จะเกิดแรงผลักนะคะ ก็ถ้าขั้วแม่เหล็กเหมือนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ ถ้าเป็นขั้วเดียวกันมันก็จะผลักกันออก แต่ถ้าเป็นคนละขั้วมาเจอกันมันก็จะ ดูดกันนะคะ อันนี้คือแรงดึงดูดของแม่เหล็กเนาะ ต่อไปนี่มาดูว่าการทำแม่เหล็กแบบถูๆมันทำได้ยังไงนะคะ มาดูนะคะ การทำแม่เหล็กโดยการถูเนี่ยถ้าเรามีตะปู ถ้าต้องการทำให้ตะปูที่เป็นแม่เหล็กได้เนี่ย ตะปูของเราเนี่ยเป็นเหล็กจริงแต่ว่าไม่มีแม่เหล็กนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นแม่เหล็กเนี่ย ให้เรานำแม่เหล็ก ตัวที่มีแม่เหล็กมาถู ไปทางเดียวกัน ไปทิศทางเดียวกันนะคะ ถูไปอย่างเงี้ยซ้ำๆๆๆๆตรงตะปูนะคะ หลายๆครั้ง มันก็จะทำให้ ตะปูเนี่ยเกิดขั้ว มันจะเกิดขั้วที่กับตะปูนะคะ เกิดขึ้นก็นำขั้วที่มันจะถ้าเราใช้ขั้วใต้ถูตะปูเล่มนั้น ตะปูเล่มนั้นก็จะเป็นแม่เหล็กขั้วใต้นะคะ แต่ถ้าเราใช้ขั้วเหนือ ถูตะปู ตะปูก็จะเป็นขั้วเหนือนะคะ เนี่ย การถูไปในทิศทางเดียวกันทำให้เกิด อำนาจแม่เหล็กได้นะคะ ต้องถูไปทางเดียวกันนะคะ มันถึงจะเกิดได้ เพราะจะทำให้แท่งแม่เหล็กเล็กๆภายใน แท่งเหล็กค่อยๆเรียงตัวไปในทางทิศเดียวกัน เกิดเป็นขั้วเหนือหรือขั้วใต้ แท่งเหล็กจึงกลายเป็นแท่งแม่เหล็กได้นะคะ นั่นก็คือถ้าเราถูไปทางไหนนะคะมันก็จะกลายเป็นแท่งแม่เหล็กนั้นได้นะคะ ถ้าเอาเหนือถูมันก็จะกลายเป็นแท่งแม่เหล็กเหนือ ถ้าเราเอาใต้ ถูมันก็จะกลายเป็นแท่งแม่เหล็กใต้นะคะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของแรงแม่เหล็กกันบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ กิจกรรมกันเรามาดูประโยชน์ก่อนว่าในแม่เหล็กเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงบ้างกับ ที่เราเรียนมานะคะ ที่เราใช้มาเมื่อเช้าเรียนวิทยาศาสตร์ไปแล้วใช่ไหม อ๋อยัง เดี๋ยวตอน อ๋อโอเคเรียนภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์เนาะ ต่อไปเรามาเรียน ประโยชน์จากแรงแม่เหล็กกันบ้างนะคะ ประโยชน์จากแรงแม่เหล็กก็จะมีอยู่6ข้อนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ข้อ1ก็คือ เป็นส่วนประกอบของในของเล่นและของใช้ต่างๆนะคะ ของเล่นบางอย่าง ที่เป็นแม่เหล็ก ก็จะมีแม่เหล็กมีหลายอย่างเลยที่เป็นของเล่นนะคะ ที่เราใช้จากแรงแม่เหล็กนะคะ เด็กๆเคยเล่นกันไหม
ไม่เคยแล้วเมื่อก่อนก็
อันนี้เคยเล่นไหม อันนี้เคยเล่นไหมคะ อันนี้ก็คือแม่เหล็กนะคะ มันจะมีหลายรูปแบบ มีหลายรูปแบบ มีทั้งวงรี มีทั้งวงกลม มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ แม่เหล็ก มีทั้งเป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม มีหมดเลยนะคะ นะคะ ข้อ2ปิด ค่ะ ปิดไมค์คุณครูจะต่อแล้วนะคะ ข้อ2 ใช้ประดิษฐ์เข็มทิศ ปลายแม่เหล็กของเข็มทิศจะชี้ขั้วเหนือเสมอนะคะ นั่นก็คือแรงพลังงานแม่เหล็กเนี่ย เราสามารถใช้เป็นเข็มทิศได้ สร้างเป็นเข็มทิศนะคะ ผลิตเป็นเข็มทิศ ให้เราใช้ดูทิศทางนะคะ ปลายของแม่เหล็กก็จะบอกอยู่เสมอว่าอยู่ทิศ ปลายของเข็มทิศนะคะ ก็จะบอกอยู่เสมอว่าทางไหนทิศเหนือนะคะ ข้อ3 ใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ ก็เหมือนรถเมื่อกี้ที่เราดูคลิปวิดีโอครั้งแรกใช่ไหมคะ มอเตอร์ไซคันนั้นที่อาจารย์สร้างขึ้นมาก็มีมอเตอร์ มอเตอร์ก็เกิดจากพลังงานแม่เหล็กนะคะ เราก็ใช้พลังงานแม่เหล็ก มาสร้างให้รถสามารถขับเคลื่อนที่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น อะไรอะ ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย ไม่ใช่สิ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมีมอเตอร์ที่มันไม่ต้องใช้ไฟฟ้า <laughs> พัดลมก็ใช่มีมอเตอร์นะคะ แต่ก็ใช้ไฟฟ้าด้วยใช้พลังงานแม่เหล็กด้วยนะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น เช่น ปลายกรรไกรนะคะ ที่เป็นแม่เหล็กใช้ดูดเข็มเย็บผ้าได้ กรรไกรของเรานะคะ ตรงปลายกรรไกรจะมีแรงแม่เหล็กอยู่นะคะ อย่าถ้าสมมุติ ใช้งานง่ายขึ้นนั่นก็คือเวลาเข็มเย็บผ้าเนี่ยมันเล็กมาก มันตกพื้นอะไรเราหาไม่เจอหรือว่าเราหยิบมันไม่ได้ เราสามารถใช้ปลายกรรไกรจิ้มตรงเข็ม เข็มมันก็จะติดปลายกรรไกรเรามา เพราะว่าปลายกรรไกรจะมีพลังงานแม่เหล็กอยู่นะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมาไว้นะคะ ลองทำดูนะคะ ข้อ 5 ใช้แยกเศษโลหะที่เป็นสารแม่เหล็กออกจากวัตถุอื่นๆได้ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเศษแม่เหล็กต่างๆ หรือว่าเศษโลหะหรือเศษอะไรต่างๆที่มันปะปนกันอยู่เยอะแยะมากมาย แต่เราอยากแยกเศษโลหะที่มันมีสารแม่เหล็กอยู่ด้วยเนี่ย เราจะแยกออกได้ยังไง เพราะส่วนมากมันมีแต่เศษเล็กๆน้อยๆปนกันไปหมด เราก็ใช้แม่เหล็ก นะคะ ใช้ก้อนแม่เหล็กเนี่ย หรือว่า แม่เหล็กที่เป็นรูปทรงต่างๆเนี่ย เอามาแยกได้ นั่นก็คือเอาเข้าไปใกล้ๆเศษที่มันเป็นโลหะที่มันมีสารแม่เหล็กอยู่ มันก็จะติดขึ้นมากับก้อนแม่เหล็กของเรานะคะ นี่ก็คือวิธีแยกง่ายๆของพลังงานแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ข้อ 6 ใช้ตรวจสอบ รถหรือวัตถุสแตนเลส เช่น รถที่เคาะพ่นสีใหม่ ตรงที่ชนจะไม่เกิดแรงดึงดูด กับแท่งแม่เหล็ก นั่นก็คืออะไรเอ่ย รถยนต์ของเรานี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเกิดการเฉี่ยวชนมาแล้ว แล้วตรงเหล็กของรถเนี่ย มันบุบมันเสียหายนะคะ แล้วทางร้านซ่อมเนี่ย เขาไปทำสีใหม่ เขาเคาะออกมา เคาะให้มันหายบุบ ทำสีใหม่อย่างเงี้ย เราสามารถใช้แม่เหล็กเช็คได้ว่า มันเป็นของจริงหรือว่าไม่ของจริงนะคะ เพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเคาะพ่นสีใหม่ พลังงานแม่เหล็กจากเหล็กตรงนั้นจะใช้งานไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้จะไม่แม่เหล็กก็จะไม่ดูด ไม่ดึงดูด ไม่ดูดจาก อะไรอะ รถยนต์ที่ทำสีใหม่นะคะ จะไม่มีพลังงานแม่เหล็กนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ สามารถนำมาใช้งานได้หลายๆอย่างเนาะ นี่ก็คือ เนื้อหาง่ายๆสำหรับการ เรียนรู้เรื่องพลังงานแม่เหล็กนะคะ ถ้าเราเจาะลึกกว่านี้ เดี๋ยววิชาวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเจาะลึกกว่านี้นะคะ ต่อไปนี่ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ นักเรียนพอเข้าใจเกี่ยวกับ พลังงานแม่เหล็ก พลังงานแม่เหล็กไหม เข้าใจเนาะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเป็นยังไงบ้างคะ ว้าย ฝนตกแรงมากเลย โอเค มาถ้าเข้าใจแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเรามาดู ปิดไมค์ค่ะ ปิดไมค์ค่ะ คุณครูจะสั่งงาน ถ้าเด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานแม่เหล็กแล้ว และดูที่คุณครูอธิบายแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูใบงาน เด็กๆหาใบงานวิชาภาษาไทยของหนูมาหน่อยค่ะ ใบงานชีทงานนะคะ ที่คุณครูแจกไป ชีทใบงานนะคะ ที่คุณครูแจกไปแล้วเปิดไป ปิดไมค์ค่ะ ถ้าได้แล้วดูใบงานที่ ใบงานนะคะ ของวันนี้นะคะ จะมีวันที่ติดไว้ เด็กๆนำขึ้นมาทำได้นะคะ มีวันที่ติดไว้คือวันจันทร์ที่ 20 ค่ะ